ก็สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมช่องจอยแตกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันอีกครั้งนะครับแล้วเอนี่มันไปอยู่ด้านบนได้ไงอะ สำรวจแถวนี้กันเจอถ่าน เจอเหล็กด้วยว้าว เย้ขุดขุด เก็บให้หมดเลย โอเคมาเตาเผา วาง ไม้ใส่เข้าไปก็เผาเหล็กก่อน คราฟของต่างๆ อุ้ยอุ้ย อุ้ยซอมบี้ มาครับนี่ อะไร อุ้ยอุ้ยมันลงมาได้ อะ โอเคแล้วก็มาขุดแร่ของเรากันดีกว่า แล้วก็กลับ แล้วก็มาครับเตียง ตั้งไว้อย่างนี้แล้วก็ ตัวครับ อย่างนี้แล้วก็กล่อง เราปักทอดปักอะไรก่อน ก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย